เฮ้ย ทำอะไรไม่ไปแต่งตัวเดี๋ยวก็ไปไม่ทันหรอก
แป๊บนึงแป๊บนึงขอจัดการเจ้าแมลงสาบก่อนมันน่าหงุดหงิดมากจัดกระเป๋าให้กูก่อน
อืม
หยุดอย่าจับไม้แบตนั่นเชียวนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าจับแล้วเนี่ยมันจะพูดได้หลายภาษาเลยนะ
บ้ามึงก็พูดไป
ไม่เชื่อลอง
เปิดปิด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 ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาสวิต
เฮ้ย
ไม่เชื่ออีกใช่ไหม
ไม่เชื่อ
ลอง
ถูกผิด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 ภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาเช็ค
เฮ้ย
เฮ้ย
เออพูดไปเรื่อยเราอ่ะ
เอ้ยเร็วเก็บของก่อนอย่าถ้าจับลูกแบตนี้แล้วเนี่ยพูดเกาหลีเป็น native เลยนะ
กูไม่เชื่อพูดได้
พี่ชาย
อบป่ะ
เฮ้ยร้อน
อบอ้าว
กุ้ง
อบวุ้นเส้น
ไก่
อบโอ่ง
กบ
อบอบเฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย
อย่ามัวแต่เล่นเก็บของให้กูได้แล้วอย่าลืมของสำคัญด้วยที่เอาบอกให้กูอ่ะ
อะไรอะ
ก็โรออฟไงล่ะ
โลออนโลออฟไม่ใช่โลออฟนี่กูม้วนหน้าแล้ว
โรออนของ ดี โอ Clear Classic Pure ไงล่ะของสำคัญมากห้ามลืมเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายหลังจากที่อาบน้ำเสร็จทุกครั้งก็จะใช้โรออนของ ดี โอ Clear รุ่น Classic Pure นี่แหละใช้ง่ายมากเปิดฝาแล้วก็ทาใต้วงแขนตัวนี้สกัดจากแร่ธรรมชาติไม่มีน้ำหอมเหมาะกับทุกสภาพผิวและไม่ทิ้งคราบบนเสื้อตัวโปรดด้วยเคลียร์ครบจบปัญหาใต้วงแขนแถมยังอ่อนโยนต่อผิวด้วย
โอ้โหสำคัญจริงๆด้วยเพื่อน
หยุดอย่าขยับเลยนะ
โอ้ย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 ไปกันเถอะ
ไปตีแบต
ไปโรงพยาบาลดิเข่ากูแตกหมดแล้วเนี่ยแมลงสาบไม่ต้องหาอาหารแล้วมาเนื้อเยื่อกูเนี่ยอุ้มกูอุ้มกูอุ้มกูไม่ต้องพากูไปแล้วเดี๋ยวกูไปเอง
ไปไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล ทางไหน
เดี๋ยวกูไปเอง